Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study,
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
where every day we spend few minutes in the Word of God
ทุกๆวันเราก็มาใช้เวลากันสักครู่เดียวเองนะครับในถ้อยคำของ พระเจ้า
and receive revelation from the Holy Spirit.
เพื่อเราเองจะได้รับการเปิดเผยความจริงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
You know, for us to live in victory every day,
สำหรับเรานะครับในการที่จะมีชีวิตอยู่ในชัยชนะได้ทุกวัน
our mind has to be going in the right direction.
ความคิดของเราจำเป็นจะต้องคิดไปให้ถูกที่ถูกทางนะครับ
And it's only the truth that leads our mind in the right direction.
และความจริงเท่านั้นที่จะสามารถนำพาความคิดของเราให้คิดอย่างถูกที่ถูกทางได้
So no matter what challenges you're going through today,
ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม
remember this,
ให้คุณจำไว้ นะครับ
that when you think in line with the Word of God,
ว่าเมื่อความคิดของคุณตรงกับถ้อยคำของพระเจ้า
it'll move you towards victory.
คุณก็จะเห็นว่าคุณได้ก้าวเข้าไปสู่ชัยชนะ
So let's look to the Word of God today.
ดังนั้นวันนี้ให้เรามาดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
In First Timothy six twelve,
ในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบสอง
uh, it says, "Fight the good fight of faith, lay hold, uh, lay hold on to eternal life, to which you were also called, and have confessed a good confession in the presence of many witnesses."
จงต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อจงยึดชีวิตนิรันดร์ไว้ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านรับในเมื่อท่านได้รับเชื่ออย่างดีต่อหน้าพยานหลายคน
Now notice the first part, and that's where I want to emphasize.
ให้เรามาดูในส่วนแรกของข้อนี้นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ผมอยากจะเน้น
It says, fight the good fight of faith.
ในส่วนนี้ได้บอกว่าจงต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อ
So the first thing uh, we see here is that there is a fight in our Christian life.
อย่างแรกที่เราเห็นก็คือว่าในชีวิต Christian เองมันก็มีเรื่องของการต่อสู้ด้วยเหมือน กัน
The Bible says we have a spiritual enemy,
เพราะพระคัมภีร์เองก็บอกกับเราว่าเรามีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณ อยู่
and we are surrounded by the fallen system of the world.
และตอนนี้เราก็มีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยระบบซึ่งเสื่อมทรามมาก
There are many things around us that causes us to be discouraged,
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเราและทำให้เรารู้สึกท้อใจ
hopeless, fearful,
ทำให้เรารู้สึกว่าหมดหวังนะครับและรู้สึกกลัว
confused.
มีความสับสน
You know, uh, these are all uh, fights in life.
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันคือการต่อสู้ในชีวิต
And so we uh, don't believe
เราไม่ได้เชื่อนะ
that the Christian life will always be smooth and easy.
ว่าชีวิต Christian มันจะง่ายหรือว่ามันก็จะราบรื่นไปในทุกเรื่องนะครับ
There will be challenges, there will be fights.
คือแน่นอนอ่ะมันก็ยังมีเรื่องของปัญหามีเรื่องของการต่อสู้อยู่
You know, but the great thing is this.
แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นก็ คือ
When we learn to fight the good fight of faith,
เมื่อเราเรียนรู้ที่จะต่อสู้กับทุกอย่างด้วยความเชื่อของ เรา
we will always, always come out victorious.
เราก็จะเห็นว่าเราหลุดพ้นจากปัญหานั้นอย่างมีชัยชนะเสมอ
So remember,
อย่าลืมนะครับ
for us Christians,
ว่าสำหรับเราที่เป็น Christian
um, victory is not a wish.
ชัยชนะมันไม่ใช่เรื่องของการหวังลมๆแล้งๆแล้วนะ
You know, victory is not maybe.
ครับ หรือว่าชัยชนะไม่ใช่เรื่องที่แบบเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
According to the Word of God,
ถ้าเราดูจากถ้อยคำของพระเจ้าแล้วนะครับ
victory is a surety in our lives.
ชัยชนะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่ แล้ว
It's already prepared for us.
เพราะมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราล่วง หน้า
But we just have to learn to fight the good fight of faith.
แต่เราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ แล้วฝึกที่จะต่อสู้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความเชื่อของเรา
Now, this verse does not just say fight.
ในข้อนี้ไม่ได้บอกให้เราต่อสู้อย่างเดียวนะ ครับ
It says fight the good fight of faith. In other words, fight with faith.
แต่บอกว่าให้เรานั้นต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อ คือหมายความว่าเราต้องใช้ความเชื่อในการต่อสู้กับทุกอย่าง
So remember, we are not like the people in the world.
อย่าลืมนะคะว่าเราไม่ได้เหมือนกับคนในโลกทั่วไป
You know, they fight according to their own thinking,
ที่เขาเองก็ต่อสู้กับทุกเรื่องตามความคิดของเขา เอง
uh, according to their own strength.
หรือว่าตามกำลังที่เขามี
They fight in the flesh.
เขาก็ต่อสู้ด้วยสิ่งต่างๆทางด้านเนื้อหนัง
Uh, but we don't fight like that.
แต่เราเองไม่ได้ต่อสู้แบบวิธีนั้นนะ ครับ
Remember, we are different.
อย่าลืมนะคะว่าเราจริงๆแตกต่าง
We're born again children of God.
เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าที่บังเกิดใหม่ แล้ว
We live in the light.
เราอาศัยอยู่ในความสว่าง
We have the strength of God.
เรามีกำลังของ พระเจ้า
We have the wisdom of God.
เราเองมีสติปัญญาของพระเจ้า
We have the Holy Spirit.
เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์
And we have the promises of God.
และเราเองก็ยังมีคำสัญญาของพระเจ้าอีก ด้วย
So, so we don't fight in the flesh.
เราจึงไม่ได้ต่อสู้ตามกำลังเนื้อหนังของเรา เอง
We fight the good fight of faith.
เราต่อสู้ด้วยความเชื่อของเราต่าง หาก
So remember, whatever fight is in front of you in your life right now,
อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยในชีวิตของคุณ คุณมีเรื่องอะไรที่คุณคิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องต่อสู้กับมัน
don't fight like the people around you.
คุณอย่าไปต่อสู้ด้วยวิธีต่างๆที่คนรอบตัวคุณทำ
Fight with faith.
ให้คุณต่อสู้กับทุกอย่างด้วยความ เชื่อ
You might be thinking now, what are you talking about? How do I fight with faith?
คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อาจารย์พูดถึงอะไรหรอ แล้วฉันจะต่อสู้ด้วยความเชื่อยังไงล่ะ
You know, the good fight of faith
คุณรู้ไหมคะว่าการต่อสู้ด้วยความเชื่อเนี่ย
is the fight to believe.
มันคือการต่อสู้ที่จะเชื่อเอาไว้เสมอไง
It's not the fight to win.
ไม่ใช่เป็นการต่อสู้เพื่อจะชนะนะ
Because
เพราะว่า
Jesus won the victory already. It's simple.
พระเยซูเนี่ยได้ต่อสู้ในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วมีชัยชนะเตรียมพร้อมไว้ให้เราแล้วอ่ะ
Whatever enemy is in front of you,
ไม่ว่าศัตรูเนี่ยจะมาสร้างปัญหาอะไรให้คุณก็ตาม
right? It could be sickness,
มันอาจจะเป็นเรื่องความเจ็บ ป่วย
it could be lack,
อาจจะเป็นความขัดสน
it could be fear, depression,
อาจจะเป็นความกลัวความหดหู่ใจ
it could be a sinful habit.
หรืออาจจะเป็นนิสัยบาปที่ไม่ดีบางอย่าง
Whatever the fight is,
ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้อะไรยังไง ก็ตาม
the first thing we need to know is that Jesus defeated all of them.
อย่างแรกที่เราจำเป็นต้องรู้ก่อนก็คือสิ่งเหล่านี้มันแพ้จากพระเยซูไปแล้ว
Jesus stripped off the power of all these things.
เพราะพระเยซูได้ปลดเปลื้องอำนาจทั้งหมดในสิ่งเหล่านี้แล้ว
There's no evil Jesus did not defeat at the cross.
ยังไม่มีสิ่งชั่วร้ายใดที่บอกว่าพระเยซูยังไม่ปราบให้แพ้นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยแพ้เรียบร้อยแล้ว
So the victory has been won already.
ดังนั้นชัยชนะจึงได้เกิดขึ้นแล้วนะ ครับ
And so what do we do now?
และตอนนี้เราต้องทำยังไงล่ะ
We fight to believe that the victory has been won.
เราก็ต้องต่อสู้ที่จะเชื่อเอาไว้ไงว่า เรามีชัยชนะเหนือสิ่งนี้แล้วจริงๆ
Right? That's why I said, uh, don't fight to win.
นี่คือเหตุผลที่ผมใช้คำว่าอย่าไปต่อสู้เพื่อจะชนะ
Fight to believe Jesus has won already.
แต่ให้ต่อสู้ที่จะเชื่อยืนหยัดเอาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพระเยซูมีชัยชนะเหนือเรื่องนี้แล้ว
For example,
ตัวอย่างนะครับ
if you're going through sickness, if you have symptoms in your body,
ถ้าคุณมีอาการอะไรบางอย่างในร่างกายหรือว่าประสบกับความเจ็บป่วยบางเรื่อง
or you got some, uh, bad diagnosis from the doctor,
หรือว่าคุณหมอตรวจพบว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้ที่อาจจะดูรุนแรง
just, just first of all, just relax.
ก่อนอื่นเนี่ยทำใจสบายๆก่อน
You know, rest in your heart
หยุดพักในจิตใจก่อน
and start believing
แล้วก็ให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะเชื่อ
and start releasing words from your mouth.
เริ่มที่จะพูดคำพูดออกมา
No matter what the diagnosis says,
ไม่ว่าคุณหมอจะตรวจพบว่าเป็นโรคอะไรก็ตาม
I believe
ยังไงฉันก็เชื่ออยู่ดี
Jesus has defeated this sickness.
ว่าพระเยซูได้ปราบความเจ็บป่วยนี้ให้แพ้ไปเรียบร้อยแล้ว
I believe
ฉันเชื่อ
healing has been provided already.
ว่าพระเยซูได้จ่ายราคาให้กับฉันเพื่อฉันจะหายโรคได้เรียบร้อยแล้ว
I'm not fighting this sickness to defeat it.
ฉันไม่ได้กำลังต่อสู้กับความเจ็บป่วยนี้เพื่อจะให้มันพ่ายแพ้ไป
No, Jesus defeated this sickness.
เพราะพระเยซูได้ปราบความเจ็บป่วยนี้ไปเรียบร้อย แล้ว
And now I'm standing and fighting to believe that it's done already.
แต่ตอนนี้ฉันยืนหยัดและฉันต่อสู้ที่จะเชื่อต่อไปว่าฉันมีชัยชนะเหนือความเจ็บป่วยนี้แล้วต่างหาก
You know, that's fighting the good fight of faith.
นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความ เชื่อ
Maybe some of you is financial, uh, difficulty or fight.
บางคนเนี่ยอาจจะกำลังต่อสู้กับเรื่องของปัญหาทางการเงินอะไรอยู่นะครับ
You know, the Bible says
พระคัมภีร์ได้บอก ว่า
that at the cross,
ที่กางเขนนั้น
Jesus took our curse.
พระเยซูได้รับเอาคำสาปแช่งของเราไป
Did you know that in Deuteronomy twenty-eight,
คุณรู้ไหมคะว่าในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด
one of the curses of the law
คำสาปแช่งในเรื่องหนึ่งของธรรมบัญญัติ
is poverty and lack?
ก็คือความขัดสนและความยากจน
Yeah, you can study this for yourself.
คุณสามารถที่จะกลับไปอ่านและศึกษาด้วยตัวเอง ได้ นะ ครับ
You know, I don't have all the time to explain right now.
เพราะผมไม่มีเวลามากพอที่จะอธิบายรายละเอียดตรง
But
นั้น
when Jesus took your curse, the curse of the law upon himself,
ตอนที่พระเยซูได้ยอมรับเอาคำสาปแช่งของธรรมบัญญัติซึ่งมันจะต้องตกไปที่คุณเนี่ยพระเยซูรับไปแทนคุณละ
you know, he also defeated the curse of poverty.
พระองค์ก็ได้ปราบอำนาจของความเจ็บปวดความยากจนและความขัดสนด้วย
And because of Jesus,
และเป็นเพราะพระเยซู
now the supply, the provision of God is yours.
ตอนนี้เนี่ยการจัดเตรียมของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณเลย
So you look at your financial problems
ให้คุณมองดูปัญหาทางการเงิน
and say, and say I'm not trying to f- win this, this, this financial, uh, problems.
แล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้พยายามที่จะมาต่อสู้เพื่อจะเอาชนะปัญหาทางการเงินอะไรตรงนี้เลยนะ
Jesus has won this already.
เพราะพระเยซูเองมีชัยชนะเหนือเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
I'm standing and I'm believing
แต่ตอนนี้เนี่ยฉันแค่ยืนหยัดแล้วก็เชื่อต่อ ไป
that I have the victory in Christ over this financial problem.
ว่าฉันมีชัยชนะในพระคริสต์แล้วเหนือปัญหาทางการเงินนี้
And I have divine provision.
แล้วฉันเองก็ได้รับการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า
That God is faithful and He supplies all my needs.
เพราะพระเจ้าเองเนี่ยซื่อสัตย์เสมอและพระองค์สัญญาแล้วพระองค์จะทรงจัดเตรียมทุกความจำเป็นให้กับ ฉัน
See, that is a fight to believe.
นั่นก็คือการต่อสู้ที่จะเชื่อในความจริงนี้เอา ไว้
You know, the devil is a liar.
เพราะมารมันเป็นจอมโกหกนะครับ
He will always put thoughts in your mind.
มันมักจะโยนความคิดเข้ามาให้คุณเสมอ
And see, see, the symptom is still there.
เห็นไหมว่าคุณยังมีอาการอยู่เลยนะ
So sickness is not defeated yet.
แสดงว่าความเจ็บป่วยมันก็ยังไม่ได้แพ้พ่ายแพ้จริงๆหรอก
Look at the diagnosis.
ดูซิว่าหมอตรวจพบว่าคุณเป็นอะไร
Sickness is not defeated yet.
แสดงว่าความเจ็บป่วยมันก็ยังไม่ได้พ่ายแพ้เลย
Look at your finances.
ดูการเงินของคุณสิ
Poverty is not defeated yet.
ความยากจนมันยังไม่ได้พ่ายแพ้ซะหน่อย
These things are still alive and well and powerful in your life.
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันยังมีชีวิตมันยังมีกำลังและทำงานอย่างเข้มแข็งในชีวิตของคุณเลย
See, the devil is a liar.
มารมันเป็นจอมโกหกจริงๆเลยนะครับ
He does not want you to know the truth.
เพราะมันไม่ต้องการให้คุณรู้จักความจริง
Because truth brings light.
เพราะความจริงจะทำให้เกิดความสว่าง
And then you see what is really happening.
แล้วเมื่อมีความสว่างคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยเรื่องจริงๆมันคือ อะไร
You know, that's why his kingdom is called the kingdom of darkness.
และนี่คือเหตุผลว่าอาณาจักรของมันมีชื่อว่าอาณาจักรแห่งความ มืด
You know, in darkness you cannot see.
เพราะในความมืดคุณมองไม่เห็นอะไรเลย
And so, you know, he will try to keep you away from the truth.
มันก็พยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่เห็นความจริงอยู่ตลอด
Uh, he will say, well, look, you still have the symptoms.
มันก็อาจจะบอกว่าเห็นไหมคุณยังมีอาการอยู่เลยนะ
You know, look at the diagnosis.
ดูซิว่าหมอตรวจพบว่าคุณเป็นอะไร
Look at, look at your financial, financial situation.
ดูสถานการณ์ทางการเงินของคุณสิ
These things are not defeated yet.
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันยังไม่เห็นพ่ายแพ้ไปไหนเลย
How, how come you say Jesus has defeated it when it's still there in your life?
แล้วคุณจะพูดได้ยังไงว่าพระเยซูปราบมันให้พ่ายแพ้พ่ายแพ้ไปแล้วอะทั้งๆที่มันก็ยังทำงานอยู่ในชีวิต ของคุณ
You know, he will lie to you.
มันก็จะคอยโกหกคุณ
But the truth is this.
แต่ความเป็นจริงก็คือ
And what is truth?
และอะไรคือความ จริง
The truth is the gospel.
ความจริงก็คือข่าวประเสริฐ
The truth is redemption.
ความจริงก็คือเรื่องของการไถ่
And this is a spiritual truth first.
และตรงนี้ก็เป็นความจริงทางฝ่ายวิญญาณก่อนนะครับ
You know, all these things,
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดอะ
sickness and disease,
ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
curse,
เป็นคำสาปแช่ง
sin,
เป็นความบาป เป็นความหดหู่ใจเป็นความกลัว
depression, fear, all this has source, its source, their source in the, in the spiritual realm.
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็มีแหล่งของมันและแหล่งของมันก็อยู่ในโลกทางฝ่าย วิญญาณ
And that's why what Jesus has done at the cross
ดังนั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำบนกางเขน
is to, is to go to the root and defeat it at the root.
คือพระองค์เนี่ยจัดการกับปัญหาที่ต้นเหตุเลยก็คือหมายความว่าตัดขาดรากตรงนั้นไป แล้ว
So these blessings, this victory is in the spiritual realm first.
ดังนั้นพระพรตรงนี้นะครับความจริงตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วในฝ่ายวิญญาณก่อน
So yes, you might have symptoms.
คุณอาจจะมีอาการทางด้านร่างกายแหละ
You might have still problems in the physical realm.
ในฝ่ายร่างกายคุณอาจจะยังมีปัญหาอยู่
But the spiritual reality, the truth is this.
แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณก็คือ
Jesus defeated them.
พระเยซูปราบมันคือมันไม่มีอำนาจอะไรอีกต่อ ไป
And if you fight to believe,
และถ้าคุณยังต่อสู้ที่จะเชื่อให้ถูกต้องต่อไป
then what is true in the spiritual realm will manifest in the physical realm.
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงแล้วในโลกฝ่ายวิญญาณจะสามารถส่งผลออกมาสู่โลกฝ่ายร่างกายได้
So I'm challenging you today.
วันนี้ผมอยากจะท้าทายคุณ
Fight the good fight of faith.
ว่าให้คุณเลือกที่จะต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความ เชื่อ
Every day, fight to believe
ทุกๆวันคุณต้องต่อสู้ที่จะเชื่อเอา ไว้
that no matter what the problem is, Jesus has defeated them already at the cross.
ไม่ว่าปัญหาจะเป็นยังไงก็ตามพระเยซูได้ปราบมันให้พ่ายแพ้ไปแล้วที่กางเขนนั้น
And when you fight the good fight of faith,
และเมื่อคุณเลือกที่จะต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความเชื่อแบบนี้
you will always see victory.
คุณเองก็จะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นอยู่เสมอ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
that two thousand years ago,
เมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว
Jesus defeated sin,
พระเยซูได้ปราบความบาปไปแล้ว
curse,
คำสาปแช่ง
sickness and disease,
ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
poverty,
ความยากจน
depression,
ความหดหู่ใจ
fear.
ความกลัว
So I have the victory in Christ today.
ดังนั้นวันนี้ฉันจึงมีชัยชนะแล้วในพระคริสต์
I am in Christ,
ฉันอยู่ในพระ คริสต์
and His victory is my victory.
ดังนั้นชัยชนะของพระองค์ก็เป็นชัยชนะของฉัน
I receive and submit to this truth today.
วันนี้ฉันขอเปิดใจที่จะรับและยอมจำนนต่อความจริงนี้
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
for victory in my life.
สำหรับชัยชนะในชีวิตของ ลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we hope that you've been encouraged today.
เราก็หวังว่าวันนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกมีกำลังใจขึ้นนะครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ